ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยนะคะ
เข้าใจมากๆเลยนะคะ
เชื่อว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะยิ่งการสูญเสียเสาหลักของครอบครัวแบบนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะสูญเสียเสาหลักครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเลิกงานกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านไปหาเมียรักแต่ปรากฏว่าระหว่างที่เดินทางรถไฟฝ่าความมืดมาเฉี่ยวชนเข้าอย่างจังจนร่างเละค่ะ
สนับสนุนโดย Garnier Super UV Cooling Water Gel ฮอน เย็นไว้หายใจแล้วไปต่อ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ไข่มุก สวัสดีพี่กิ้งนะครับหันไปหาเวทีนี้สงสาร
ค่ะ
หายง่วงยังก็ไม่รู้ เพราะเดิมทีประชุมแค่นี้
ยาวมาก
มาราธอนใส่ แล้วในขณะที่ JBC กำลังประชุมไป GBC ก็ประชุมแล้วก็แถลงไป ปรากฏว่าในอีกพื้นที่เกือบจะมี
อ้าว
ปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเผชิญหน้าด่ากันครับ
ในเรื่องของ นามธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วรูปธรรมเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อ
รูปธรรมมาแล้ว อ๋อฮะ
มาดูกันต่อว่าไอ้ข้อปฏิบัติที่เขาตกลงเนี่ยเขาจะเริ่มทำจริงไหมและจะมีการปฏิบัติจริงหรือเปล่านะคะส่วนอีกหนึ่งเวทีค่ะคือเวที JBC ค่ะที่ได้มีการประชุมจัดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการประชุมแบบมาราธอนเหมือนกันนะคุณผู้ชม2วันติดๆเลยแล้วคืนวันที่2เนี่ยข้ามมาจนถึงตีหนึ่งจนเข้าวันที่23เลย
โอ้โห แถมเหรอฮะ
ค่ะ
แถมด้วยค่ะเพราะว่าการประชุมครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็ดุเดือดกันสักนิดนึงแต่ปรากฏว่าช่วงระยะเวลาที่กินไป2วันกว่าๆมันเหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าไทยพยายามจะเจรจาเรื่องการสร้างรั้วค่ะแต่ทางเขมรกลับปัดบอกไม่เกี่ยวไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้มีอำนาจในการทำเรื่องนี้ค่ะ
เราก็ได้ยกขึ้นพูดโดยผมกล่าวในการ
บรรดาคนดังยังค้างคาใจว่ามูลนิธิกันจอมพลังแต่ไม่ใช่กันแต่ดันเป็นของธรรมนัสพรหมเผ่าอ้าวคราวนี้หลายต่อหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตกันใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกันจอมพลังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งการนะครับ ไปทำถนนไปซื้อบังเกอร์ไปอะไรต่างๆ ไม่ได้หมดนะครับ
โอ้ my god นี่มันขาวเป็นแป้งเลยครับ คือไม่อยากโจมตีเลยอ่ะ เพราะเขาทำดีเพื่อสังคม
เพราะชีวิตมีความหลากหลาย จะสายกิจกรรม ชอบทำงานแข่งกับเวลา ตามหาพิกัดร้านอร่อย ไปปล่อยจอยกับศิลปินคนโปรด จะสายไหนก็พร้อมไปต่อ รฟม ขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าเพื่อเชื่อมต่อทุกชีวิต เชื่อมติดทุกไลฟ์สไตล์ 33 ปีรฟม มากกว่าการเดินทาง คือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ใหม่เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ zero น้ำตาลทราย โดนตรงไหนอะ โดนตรงปาก อร่อย หวานกลมกล่อม โดนตรงใจ น้ำตาลทราย0%เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่และโรบัสต้า zero น้ำตาลทราย โดนใจทุกตรง
เคลียร์ tag team กับ ROV ชนะรังแคทุกเกม แลก skin ฟรี เพียงสแกน QR Code เพื่อร่วมกิจกรรม และเมื่อซื้อเคลียร์ครบ 399 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอีกมากมาย เริ่ม 15 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อเลย โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เฮ้ย ผมขาว ไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย HiQ Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ HiQ Plus Super Gold
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน กรมการขนส่งทางบก เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
7:03 ค่ะคุณผู้ชมนาทีนี้แล้วก็วันนี้ด้วยนะคะจะมีการแถลงข่าวโดยเพจของกันจอมพลังเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ว่าพร้อมที่จะแถลงข่าวทุกอย่างเคลียร์ปมเงินบริจาคในวันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ค่ะไม่ใช่เพียงแต่แค่ในประเทศไทยตอนนี้ Korea Effect คือการตั้งใจที่อยากจะตรวจสอบสแกมเมอร์ในพื้นที่ของประเทศกัมพูชามันกลายเป็นเรื่องใหญ่สะเทือนถึงขั้นที่ว่าหลายประเทศเลยนะคะที่อยากจะเข้ามาร่วมมือกันแล้วไทยก็ผลักดันให้มันเป็นวาระเร่งด่วนได้ในทันทีบนเวทีโลกสำเร็จแล้วทุกประเทศไล่ปราบสแกมเมอร์ตอนนี้พม่า Korea มีมาด้วยเช่นกันค่ะ